เขาจะเอาไปขาย ถ้ามองไหนมันโน่นแน่นๆน่ะก็ลอกเอาโลด
ครับ เดี๋ยวจัดให้ยาย
อยู่พ้นนั่นก็มีพ้นนั่นก็มีพ้นพ้นนี่ก็เอาออกเลย
ครับ นะครับ
พ้นนั่น
ออกไปเลยบ่
นั่นพ้นนั่นก็จะให้เอาออก
อ๋อจักไรทั้งเบิดยาย
โอ้ยอากาศมันถือดอก
บ่ห้าสิบไร่บ่ <laughs> ยี่สิบไร่บ่
ที่ว่าจะให้เอาออกอยู่ประมาณสิบสิบสิบไร
สิบกว่าไร่ เดี๋ยวผม
แต่มองไหนมันจะหูจะนอนก็จะเอาให้ง่ายได้สันเด็ก
ทำให้ ครับยากดอก ผมจะแต่งให้ยังดีพุ่นละ
จ้าขอบคุณหลายๆต่อ
ครับ
แต่ว่าจ้าจะเอาน้ำยุนินน่ะไปหอดปุ่นกัน
บ่
จะเอาน้ำ
บ่เอาแถวแถวบ่เอาเลยบ่อู้
เอาจ้าจะเอา
เอายักเที่ยวละยาย
ว่าจะเอาจัก รถเท่าไหร่ให้รถเท่าไหร่
ก็ตามที่ว่ากันแหละ
ร้อยห้าสิบเนาะ
อ่า
ยายจะเอาจักยี่สิบรถ
อ๋อได้ เอาร้อยรถบ่ได้บ่
มันไม่มีเงินเนาะ
อ๋อบ่มีเงินบ่
คนละไปหอดปุ่นก็ยังจะเอาน้ำไปอยู่
อ๋อฮอดใกล้ๆก่อน
เออ
อ่า
ไปมากกว่าใกล้ถ่า
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยยายมันจะ
ก็แล้วง่ายหรอกเนาะ
อ่าครับ ปีนี้บ่แล้วก็เฮ็ดนาก่อนเฮ็ดแค่นี้ก่อนผมบ่ได้เอาไปเบิดเด้เอาแค่ ให้ยายเฮ็ดนาก่อนแล้วก็ปีหน้าก็มาเอาต่อจังซี่นะไล่มาแต่พุ่นล่ะ
แล้วปีนี้ให้เอารถลงให้เนี่ย
ครับเอาเบิดแหละให้ออกเบิดแหละ
ต้องแค่จัง
ครับเดี๋ยวจะเฮ็ดให้ไหมตรงนี้ไหม
อืม
เฮ็ดให้ไหมไปเลย
รถต้นนั่นก็ออกรถ
ครับ
ที่จะเอาเอาไปจากต้นของสามต้นมันต้องเอาออกเนี่ย
ครับ เดี๋ยวยายลงมาเรื่อยๆเด้อ
จ้า อย่างมาเบิ่งว่าเพิ่นจบจังไดน่ะได้อยู่หม่องนี้
ให้มองนั่นโอเคบ่
เออนั่นนะ
อ๋อ
ใจมาทางที่เลยบัดนี้
อ่าได้ได้ได้
แล้วว่าให้เพิ่นเอาแม่โคกบกันแค่ทางนั้นแน่อยู่ดอกเพราะว่ามันหัวแห้งมันอัดบ่ได้เลย
ครับได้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 
ลงไปจักสองสามนาทีก็
ครับ
มันหัว
ครับ
ลบปุ๊บ เราก็เป็น
ครับครับยาย เดี๋ยวทำที่ลงรถไถกัน สิบ สิบไร่ครับ ลอกหมดเลย ลอกประมาณหนึ่งปุงกี ดินค่อนข้างจะเยอะครับปีนี้น่าจะ แต่นี้มันห่างไกลหมู่บ้าน น่าจะไม่หมดมั้ง จันลบจัดไปครับ ต้นนี้เก็บไว้ ต้นประดู่ ทีมงานก็มาแล้วครับ อ่าผู้จัดการใหญ่มาแล้ว ฮะ ยายแกมา ยายแกมา